ด้านหนึ่งก็คือคุณเผ่าภูมิโรจนสกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังก็บอกนะครับ คือยืนยันณขณะนี้ชัดเจนว่าการใช้จ่ายในดิจิทัลวอลเล็ตเกิดขึ้นแน่นอนภายในไตรมาสที่สี่ส่วนกระบวนการทั้งหมดก็ยังคงเดินหน้าตามกำหนดเดิมโดยเฉพาะกลุ่มของการลงทะเบียนสำหรับผู้ที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนที่จะเปิดให้ลงทะเบียนตั้งแต่ สิบหก กันยายนนี้แต่ก็ต้องยอมรับว่าการลงทะเบียนการยืนยันตัวตนตลอดจนการใช้จ่ายผ่านโครงการก็จะมีเงื่อนไขมากกว่ากลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนซึ่งอาจจะมีความยากลำบากมากกว่าครับดังนั้นรัฐบาลจึงอยากสนับสนุนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนมาลงทะเบียนในกลุ่มที่มีสมาร์ทโฟนมากกว่าโดยมองว่าไม่มีประโยชน์อันใดที่จะรอลงในกลุ่มที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเพราะอย่างแรกท่านจะลงทะเบียนได้ยากกว่าสองคือการใช้จ่ายก็จะยากกว่าด้วยส่วนประชาชนที่จะเข้าร่วมโครงการและมีความคิดที่จะย้ายทะเบียนบ้านเพื่อให้ง่ายต่อการใช้จ่ายนั้นจะตัดสิทธิ์ในวันที่ปิดรับลงทะเบียนนะครับภาษาชาวบ้านก็คือถ้าท่านมีที่อยู่อาศัยหลายที่แล้วถ้าท่านต้องการจะย้ายทะเบียนบ้านจริงทำได้ไหมทำได้แล้วก็ยังทำทันอยู่ครับ แล้วสำหรับกลุ่มคนที่ไม่ได้มีสมาร์ทโฟนเนี่ยทางคุณเผ่าภูมิบอกว่าไม่ได้มีเยอะโดยจากตัวเลขสถิติพบว่าคนไทยคนหนึ่งจะมีมือถืออยู่ที่ หนึ่งจุดสี่ เครื่องหมายความว่าคนเกือบทั้งหมดเนี่ยปัจจุบันนี้มีสมาร์ทโฟนแล้วส่วนกลุ่มที่ไม่มีจะเป็นส่วนน้อยเท่านั้นแต่ตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของรัฐบาลที่จะวางกรอบแนวทางให้ตอบสนองกับพี่น้องประชาชนทุกคนซึ่งก็ต้องยอมรับว่าจะมีเงื่อนไขเพิ่มเติมขึ้นมา สำหรับกลุ่มผู้ป่วยติดเตียงเป็นยังไงบ้างก็ต้องมีการออกแบบระบบให้สามารถใช้งานได้ยืนยันว่ารัฐบาลพยายามตอบสนองคนทุกกลุ่ม แล้วก็ต้องไปชั่งดูเรื่องความเสี่ยงของกรอบและการเกิดการทุจริตด้วยเช่นกรณีผู้ป่วยติดเตียงหากมีการอนุญาตให้โอนสิทธิ์ได้จะมีคนแกล้งป่วยติดเตียงเยอะมากแล้วก็จะมีการโอนสิทธิ์ไปมาเยอะมากจะมีการทำลักษณะนี้เกิดขึ้นเยอะมากดังนั้นรัฐบาลจึงต้องชั่งน้ำหนักเรื่องของความครอบคลุมกับประชากรให้ครบทุกส่วนกับเรื่องของกรอบและวิธีการใช้เพื่อไม่ให้เกิดปัญหาการทุจริตขึ้นซึ่งจะมีการประกาศรายละเอียดต่อไปว่าจะมีการใช้จ่ายอย่างไรนะครับ อย่างไรก็ตามครับในส่วนของร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ